โอ้ กล้องหลังไหมนะ ฮะ สบายดีป้าลุง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงสู่ผู้คน สิเมือส่งป้าเท็นขึ้นรถก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าเท็นสิกลับไทยแล้วมื้อนี้ เมือกับหนูน้อยสองคน มืดฝนพี่น้องเอ้ย วังหั้นนี่ก็ยิบๆ อยู่ฝนก็ได้ หลังจากบ่ตกหลายมื้อ ทางจนไงงุ้มกุ้มเลย ซื้อปิ้งไก่เมือ ซื้อปิ้งไก่เมือให้ป้าเท็นปั่นเช้าก่อน ไปปั่นนำกันนั่นแหละเนาะ ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ ไผสิไปส่ง แต่เช้าเลยแบบว่า ทางนี้ตี 5 นะแจ้งไปแล้ว แจ้งไว้ ปลุกเอาหนูน้อย ไปส่งป้าเท็นมา ส่งอยู่ไสบ่วะ ส่งอยู่บ้านพอแล้ว บ่ได้ไปดอก จุ่มนกเจ้านะ เขาเจ้าไปต่อนก ไคอยู่พี่น้องเอ้ย มันทางบ่เปื้อนเด้ ไคอย่างเสียอย่าง ฝนบ่ตกก็ได้ ฝนบ่ตกกับเขา ตื่นแล้วบ่มาถ้าโอ้ยเนาะ นี่ตื่นไปเรื่อยแต่ละยืนอยากแท็กแล้ว เห็นยัง
เยอะนะ
ฮะ งอบ่เลยนะ ฮะ ฮัลโหล ฮะ ไหน
ใส่
เอาเอาเอา
โอ้ เอื้อยมาหับน้องแต่เดิกแถมนี่ป้าลุง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สบายดีป้าลุง สบายดีก่อน ใครจะไปนะ ใส่ สบายดี หันหน้ามาทางนี้ติลูก บ๊ายบาย
แต่งนมมา
สิเมือเลย เอาหยังมา
แน่นอนจังเมือหลายคนหู คือส่งกับเขา
ส่งหยังอีแหละ ส่งบักละลายหนึ่ง
ลงมาบัดนี้ จังไหนจังเมือนะ นี่ข่อยซื้อส่งมาให้บักคำนี่
เมือได้สิไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้ เออ
ฮะ อันนี้นี่ ว่าโพดหลาย นี่เลิศยัง
โดดบักหำมา โดดบักหำไป
อันนี้นี่ ขี้เลย
อ้าว เขาสิไปขึ้นรถนั่น
สองแถว เดี๋ยวเราซื้อปิ้งไก่ไว้ให้ป้าเทนปั้นก่อนว่ะ
มาบ่ทันป้า
ว่ามาเช้าแล้วยังบ่
ไอ้ที่แรกว่าสิออกเติ้น ที่เธอว่าสิออกสวยไปแล้วห่วย ปู่บ่อยู่ก็เลยเมือ ย่านเมือเดิก ปู่เข้ากรุงเทพฯ บ่มีคนมาลัด
มาหมักอยู่นี่ นึกหัวขนาด
แหม ถูกเอ้า อ้าว เหยียบหอนหมู เหยียบหอนหมามัน
ถูกขนาด
มีสองงาอยู่น้องสินะ
บ่ทันป้าเทนสะบาดนี่ ทันแต่มาเนาะ
รถตลาดหลาย ตลาดหลายบ่
ทันแต่มาเนาะ ไอ้
ตัวจักบาทส่งหมอ 20 บาท
เพราะว่ามันครู เดี๋ยวจะได้จ้ะเฮ้ย
มันอยากขี่รถเลย
เมื่อเอ้ย เออ บ่ได้จังเมือ ข่อยบ่ทันเมือดอก
ลงมาก่อนลูก เรียกบ่ทันเมือ
เรียกเอื้อยก็สิลง นี่ เดี๋ยวนี้เอื้อยก็ลงละ ตัวนุ่มหุบเลย เดี๋ยวนี้เอื้อยก็ลง
มาไก่ถอดรถเด้อลูก อย่ามาไก่ถอดรถเด้อ เอามาอะไรแม่ มาอะไรแม่ เอาใส่มึงดูลูก ใส่มึงดู ลองส่งดู โดย ร้อยเอ้ย ลองให้น้องหน่อยร้อย อ้าว
ทำขึ้นมาดูหน่อย จากหัวดิ อยู่คนเดียว บ้านบ้านก็ได้ ไม่ได้ถูกเวทมา มาพี่ มาพี่ มานุ่งหมดแล้วนี่ ตาเพื่อนย้อนยาวบอกเลย เร็ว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 
มันหนีมือได้ลูก มาใส่ส่ง
โอ้ย เอ้ย มินสิกินขนมอะไรแล้วนี่ มาไว้
น้องเงาะ
อ่านะ ลุงเทนมัน โอ้ย มันกี่ตัว แค่จะว่ามัน
กินอันนั้น
เจ้าก็ว่าพ่อมันจะ
อ้าว กูละมึงบ่เห็นได้หยังกับป้าไปยังงั้น
เอามา
ยังแล้ว
มานุ่งมานุ่งส่งเลยไปไปไป
เอื้อยเอื้อยบอกว่า ยังร้อย
เร็วเร็ว
มาเปลี่ยนส่งลูก มาเปลี่ยนส่งส่ง เอาแก้อะไรได้นี่
แกรถ
ผักแล้ว
เจ้ารถว่าลุงเทนเมื่ออะไร บ่ได้สุบ บ่ได้สุบเฮ็ด
ทางนั้นนะลูกอ่ะ
ก็เลยซื้อปิ้งไก่มาแทนว่ะ ปลาแดกบ่นี่ คือปุกมันสิบ่แตกบ่มันปุกบางได้ เอาอุ่นเด้อ ปิ้งไก่ จะปิ้งหยังสะน่ะหมู อ้าเด้อ จักโมงสิออกมานี่ จัก
ข้างมันลง
จักหน่อย
มีของแกอีกเด้อ
น่ะใส่ใส่แล้ว
คุณใหญ่ก็มีกี่ร้อย
มี มันบ่งามดอกส่งเวียด
มาใส่เรื่อง แค่เข้าไป
คนน่ะลังไปวุ่นๆญาติแต่บ่ทันกัน มืดพ้นได้ไว้ๆเด้อผม
เป็นหยังเขากินใหญ่ขึ้น
เออเนาะลืม แล้วไปขึ้นช่องแถวบ่
นี่ไปส่งคนสวรรค์มาพี่น้อง
เอาใส่เบิ่งมานี่ ส่งนั่นแหละส่งนี่
โอ้ย
<coughs> มันถือก็เลยซื้อมาให้สะตัวเอา3ตัว50ก็บ่ได้ สวัสดี
ก้มหัวลง
<laughs> มา โอ้ย
อย่าไปอมลูกอย่าไปอม
เอ๊ะเอ๊ะได้ไหม
ขอบใจแม่มังอ่อนนี่เด้อ
ขอบใจคอย เออจ่ายได้
ไปแต่งกันนุ่มเนาะ ตามคนไปเอา เดี๋ยวก็หมดเลี้ยงหมดเลี้ยงคุ้ย เอาน้องไปเลี้ยงมึงจะมือ
โอ้ พอดีลบนะลูก พอดีเลย
แค่เงาพี่ เสือแค่เงา
บ่มีอะไรหาดนั่นบ้านนั่นนะ อันนี้ก็จะเอามาแต่เวียงอัน
เอาใจวินนะแม่
เลยพี่น้องนะย่างยั่วๆนั่นก็เรียกว่าฮอดน้องตะเคียนเลย ซื้อปิ้งไก่มาให้ซองใหม่
กินแล้วเลย ซื้อมากินเอง สบายดีค่ะซื้อมากินเองลูก
บ่ได้บ่ทันได้กิน
เจ้าว่าไก่
มากินหยัง
ไก่เขาขาตายไปจ้ะ
นี่เหงา เหงา อันนี้กระสอบเครื่องเสียเมื่อน่ะ คือลายแท้ ผู้
ไปโรงพยาบาลเครื่องไป
เสียเมื่อยังเฮ้ยสิมาอยู่
เมื่อเอา
แก๊สนะสิใส่หยังแก๊ส ผักกะแยง
มาเลยใส่พวกที่เรา
หิวเอาบ่เนี่ย
นี่ย่างหมดเลยลุง ลุงแต่เขาคั่วตั้งแต่
ไม่เศร้าหาไก่นะ
เฮ้ยไปย่างหมูให้ลุงสิลุงมาหา
เขาคั่วตั้งแต่
คันบ่มาแต่เช้ากับยามบ่ทัน อืม ให้ลุงมาเตรียมเฮ็ดบ่นี่ กี่หรอ
กิโล
อืมบุกปลาแดกเด้อเด้อ เฮ็ด ไปสิบ่เปื่อยบ่เพื่อทอด
ยังเลย
เนี่ย
จ้า
มันจะลั่งบ่เปื่อย ต้มน่ะใส่น้ำเกลือแล้วนะบ่ เวลาต้มใส่เกลือน้ำแล้วก็ตักน้ำมาใส่น้ำทงเลย
แม่
เอาเมื่อแล้วก็แกงใส่หน่อย เห็ดขมที่บ่ได้ เมื่อแล้วก็เมื่อหาอยู่พุ่นแหล้ว
โอ้สิมันนักแห้งมาวะ
อีงงมาหา
ลังไงพูดปะจ๊ะ
แห่ได้หน่อไม้อีตรงตรงมาไง
อืม น้ำไม้น่ะใส่แข็งบ่เลย
เปิดแค่นี่อย่างน้ำ
กินข้าวเด้อค่ะอยากเมื่อน้ำน่ะเด้อ กินข้าวมัม ฉันบ่ให้เมื่อน้ำได้ น่ะ อย่าคาย
เอางามที่มันปังบ่
อืม
มาทำที่มันปังสิ
โฆษณามา
โอ้โหลุงอยาก งามที่มันปังบ่
เหงือวะ
กินสมัยดำมาลูก กินถี่โอ้ยเสียดายเลยปิ้งไก่บ่นั่นน่ะ
ไก่มันก็เอามากินหำ ปีกมัน กับขามัน
มาเฮ้ย
เอาเส้นมันจัดแล้วมันเอามาไว้หันหกอีกแล้ว จะเอาเส้นมันจัดเลย ปลาร้า
ตอกได้บ่บ่ ตอก
มะกอก
ตอกมัด
จะเป็นหมักอะไร
มัดข้าวต้ม
แล้วจะใส่เสื้อผ้า
เฮ้ยสอดนี่นะเฮ้ย น้าทงใหญ่นี่ ปลุกบางซะ แล้วจะลงแก๊สบ่นี่ เอาบ่เอาใส่ถุงห่อนนะ กินแต่เสียดาย
อ้าวลงแต่ละครั้งแกงมันจะมีกลิ่นบ่
อืม ก็แล้วสิหิวเอาซะแล้ว เหม็นอะไรวะสิ ปลูกหน่อไม้กับซองทง
เบิดแล้วยังเนาะ
ทำสินัก
ทำงานเจ้าเงิน
ขาของ
มากินเฮ้ย
อยากเมื่อนำพี่น้องเอ้ยวุ่นวายอยู่นี่ นี่ทงเครื่องเพิ่นกะ <laughs> แพงามเพิ่น รถเด้บ่ได้เอาบ่
เออไม่ค่อยมี
ในทงนะ
ตอนนี้เป็นเงินระบาด
โอ้เก่งนะลอยกินแล้วก็เอาจอกมาไว้ โอ้ ไปยังมานี่ มาฮะ
เรื่องของข้า
ลอยถามพอซินแล้วบ่พอซินใช่เราเมื่ออยู่บ่ฮะ
ยิ้มแล้ว
หึ
ยิ้มแล้วลูกก็คือ
ถามพอซินแล้ว น้องสิเมื่อได้บ่สิ เฮ็ดพอหน่อไม้พี่น้อง
ไอ้ลูกไอ้ลูกเมื่อยบ้า เฮ้ย
เออบ่ปาก
มา
ปากไหมลูก
ห่วงลูกอีกแล้ว แพ้มาปากอีก
ลูกบ่อยากเมื่อ
กูที่ปล่อยมาห้าเมื่อ
ลูกบ่เคี้ยวอยากเมื่อ
ตายมาความบนเอื้อ
โอ้ ไปพี่น้องเฮาก็สิจะเมื่อแล้ว
ได้ไปของผมมาเลย
พุ่น มาส่งประเทศพี่น้อง จะกลับไทยแล้ว
จิตจิตแข็งมั้ย
ห่วย บ่ได้มาง่ายดอกเนาะเฮ้ยยังสิไปแกล้งหน่อไม้ขายอยู่
กองโฟมมันจะมาหลายกว่า
เสร็จแล้ว ใส่น้ำแข็งอีกบ่
ใส่ได้หนึ่ง
จิตจิตแข็งมามัน
มึงให้หมดเลยเอา
หมดทำได้ลูก มาลูก
ไปพี่น้องสิได้เมื่อแล้วครับค่ะ พุ่นพุ่นพุ่นพอชินจ้าพุ่นไปอยู่นำพอชินพุ่น
ไปบอกฟินก่อนหาเมื่อเล่นน้ำไปมินเด้อ ไปเลย เอามาห้องป้าได้ค่ะลูก นะ
เอามาให้ประเทศพี่
ห้องประเทศห้องแม่ห้องแม่ออน
พี่ มาไว้
มาลูกมา
ว่ามีน้ำแข็งบดอีก ปลาปู ไปพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดีจุมเฮาก็สิเมื่อแล้วบัดนี้
มาเต้นมามาโอ้ยพักก่อนเนาะ